ครับผมอ่า มาดู วิธีการเปลี่ยนใบมีดเครื่องตัดผ้านะครับ เครื่องตัดผ้า แปด นิ้ว สิบ นิ้ว หก นิ้วนะครับ วิธีการเปลี่ยนจะเหมือนกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับ ถ้าใบมีดหมดนะครับใบมีดไม่คมตัดผ้าไม่เข้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับด้วนนะครับ นี่นะครับใบมีดอันนี้ของเดิมคือเต็มนะครับเขาใช้ไปใช้ไปแล้วหมดแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ เราถ้ามีประแจเบอร์แปดหรือว่าตัวชุดอ่าบล็อกที่เขาเปลี่ยนเออที่เขาแถมมาให้นะครับ กับตัวเครื่องนะครับ จะเป็นบล็อกหกอ่าสี่เหลี่ยมนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ผมตัวตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นชุดบล็อกยาวๆนะครับ เอาไว้เปลี่ยนแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นประแจประแจอ่าทั่วไปนะครับ ของเดิมอันที่เขาแถมมาให้จะเป็นชุดหกอ่าสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ผม วิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับน็อตตรงนี้นะครับ เป็นน็อตอ่าสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าใครไม่เห็นนะครับ บางบางบางทีครับใบมีดเนี่ยเราหลบขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับ เราจะไม่เห็นน็อตนะครับ ไหนว่าช่างมีน็อตมีน็อตอยู่ตรงนี้ พอมองมองไปมองดูของเครื่องของเราไม่มีน็อตนะครับ ก็ จะมีตัวหมุนอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวหมุนอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ วิธีการการหมุนนะครับ ก็ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปแล้วทีนี้เราก็เอามือหมุนนะครับ
ครับใช้มือหมุนขึ้นหรือหมุนลงก็ได้นะครับผม
หมุนขึ้นหรือหมุนลงก็ได้ครับแล้วแต่เรา
แบบนี้นะครับทำตามคลิปนี้เลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นน็อตอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นตัว อ่าอันนี้รับมีดนะครับน็อตตรงอยู่ตรงนี้ถ้าสมมติว่าตัวนี้เกะกะนะครับเราสามารถเอามือนะครับ มาจับที่อ่าตัวปลดล็อกสายพานนะครับก็คือตัวชุดรับมีดนะครับกดลงนะครับ กดตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ครับผมกดตรงนี้ลงแล้วทีนี้เราก็เอามือง้างงัดตรงนี้ลงนะครับ แป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับบางทีเกะกะนะครับแล้วก็กดแล้วก็เอามือดันลงนะครับหรือว่าจะตั้งเครื่องก็ได้ครับหรือว่าจะนอนลงแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ดึงลงนะครับชุดรับมีดนะครับลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับจะได้ไม่เกะกะนะครับผม อ่าทีนี้นะครับ เราก็จะเห็นน็อตอยู่ตรงนี้ง่ายๆนะครับหมุนง่ายๆเลยทีนี้เราก็ใช้ประแจเบอร์แปดนะครับหมุนนะครับ หมุนเพื่อที่จะคลายน็อตนะครับออกนะครับผม จะทำได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็หมุนลงนะครับ หมุนลงหมุนลงหมุนลงนะครับสักสองสามรอบคลายพอหลวมๆนะครับไม่ต้องเอาน็อตออกเยอะนะครับ เราคลายแค่พอหลวมๆนะครับถ้าเราขันขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับนี่ขันลงนะครับ อ่าเราก็คลายพอหลวมๆนี่นะครับประแจเบอร์แปดนะครับที่เราไว้เปลี่ยนใบมีดนะครับ ถ้ามีชุดบล็อกก็ใช้ชุดบล็อกก็ได้ครับถ้าไม่มีก็ใช้ประแจแบบเบอร์แปดแบบนี้ครับหมุนนะครับ หมุนพอรวมๆแล้วก็ค่อยๆดึงลงนะครับแต่ระวังนะครับใบมีดตรงนี้คมมากนะครับระวังโดนมือนะครับผม ใช้คีมหรืออะไรก็ได้นะครับ จับนะครับใบมีด นี่นะครับ ก็เราจะเอาใบมีดออกทางด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ตรงช่องตรงนี้นะครับ พยายามใช้ครีมนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ จับนะครับ จับใบมีดนะครับ แล้วก็ดึงลงนะครับ นี่ครับ ดึงลงมาแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ อย่าเอามือไปจับนะครับ ใบมีดคมนะครับ ใบมีดจะบาดมือได้นะครับผม อ่า ดึงลง ดึงลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ถ้ามา พอเราดึงลงมาแล้ว แล้วมาติดที่ผ้าทรายนะครับ เราสามารถเอาอะไรก็ได้นะครับ ดันนะครับ ดันให้ผ้าทรายรับมีดตัวนี้หนีนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ใบมีดไปโดนกับผ้าทรายนะครับผม นี่นะครับ ใบมีดตรงนี้นะครับ ว่าเดี๋ยวใบมีดไปโดนผ้าทรายแล้วผ้าทรายจะขาดนะครับ หาอะไรดันออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยดึงออกนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ผมนี่ใบมีดเก่านะครับ ใบมีดเก่าเป็นสนิมแล้วหมดแล้วนะครับเนี่ยที่จริงหน้าหน้าหน้าใบมีดเนี่ยจะเต็มเลยนะครับ ผม เนี่ยใช้มาเยอะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมแล้วก็เอาใบมีดใหม่ที่เราเตรียมไว้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ นี่นะครับ หน้าตาใบมีด ถ้าหน้าเต็มก็ยาวประมาณนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปในรูนี้นะครับ มีร่องบังคับอยู่แล้วนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ บางทีเราเสียบเข้าไปแล้วอาจจะไปโดนผ้าทรายนะครับ ผ้าทรายที่อยู่ด้านบนนะครับ ต้องค่อยๆขยับหานะครับ แต่ระวังมือนะครับ ระวังมือนะครับ เพราะใบมีดคมนะครับ ผม เดี๋ยวจะพลาดได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เราก็ดันดันขึ้นไปนะครับ ดันขึ้นไปชน กับไอ้ตัวน็อตด้านบนนะครับ เนี่ยครับ ดันขึ้นมานะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นร่องบังคับอยู่แล้วครับ ใส่ให้สุดเลยนะครับ ผม ใส่เข้าไปน็อตตรงนี้ให้สุดเลย ดันขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ผมค่อยๆดันระวังมือนะครับ ค่อยๆดันขึ้นดันขึ้น อ่า นี่จะชนข้างบนนะครับ ถ้าชนข้างบนมันก็จะดังตึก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 นะครับ จะไม่ไปไหนละ ก็คือสุดแล้วครับผม แล้วก็ใช้ประแจนะครับ ล็อกน็อตไว้เหมือนเดิมนะครับผม ขันเข้าไปนะครับ เวลาขันเข้าขันแน่นก็ขันขึ้นนะครับ เวลาขันออกก็ขันลงนะครับ อันนี้เราขันขึ้นนะครับ ให้แน่นนะครับ เอาแค่พอตึงมือนะครับ อย่าไปแน่นมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน็อตขาดนะครับ เอาแค่พอตึงมือ ถ้าน็อตขาดแล้วจะเป็นเรื่องเลยนะครับ เป็นเรื่องก็คือถอดยากนะครับ ทีนี้เราแค่ขันพอตึงมือพอ ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ และทีนี้ เราก็ทำการเช็คนะครับ ว่าใบมีดคงที่ไหมใส่ดีไหมหลุดไหมนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ กดด้านหลังตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนเช็คดูนะครับ นี่นะครับ ขึ้นนะครับผม หมุนขึ้น หมุนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หมุนลง หมุนขึ้น หมุนลงนะครับ เช็คดูว่าใบมีดที่เราใส่ไปมันหลุดไหมเวลาขึ้น หลุดออกจากน็อตหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ลองหมุนแบบนี้ครับ ต้องกดเข้านะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่กดมันจะไม่หมุนให้นะครับ ต้องกดเข้าเพราะก็จะเป็นสปริงนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่เราก็ตั้งเครื่องขึ้นนะครับ ตั้งเครื่องขึ้นแล้วทีนี้เราก็ ทำการเสียบปลั๊กหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ลองใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผม ลองเทสดูได้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็วิธีการเปลี่ยนใบมีดก็จะประมาณนี้นะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ